สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับ วันนี้มาเข้าสวนยางพารานะครับ เนื่องจาก เมื่อวานนี้นะครับโดนไฟป่าเข้านะครับ เอาไม่ทันนะครับทุกคน เสียเบี้ยยางไอ้ต้นยางโดนเผาไปประมาณ 20 กว่าต้นนะครับทุกคน นี่ครับไฟ ดับไม่ทันนะครับ ดับไม่ทันมันมาไวนะครับ ช่วงเมื่อวานนี้ก็ติดงานด้วยนะครับ ช่วงกลางวันติดงาน เลยไม่ได้เข้ามาดูครับ ช่วงเที่ยงเข้ามาดูนี่ มันมาไวนะครับ มันไหม้ไวหมด เนี่ยไหม้หมดนะครับ บนภูมันมา มันอ้อมมาจากด้านโน้นไล่มาตามขอบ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 พื้นตรงนี้มันรกนะครับ ไม่ได้ถาง เราไม่ได้ทำแนวกันไฟไว้นะครับ เราไม่คิดว่าไฟมันจะมาไวนะครับ เราติดธุระเมื่อวานนี้นะครับ มาไม่ทันนะครับทำให้ไฟเข้าเมื่อวานนะครับทำให้ยางพาราของเรา โดนไฟลวกไป 20 กว่าต้นนะครับทุกคน ดูสภาพ ต้นเราไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับทุกคนแต่เบื้องต้นเราปูนขาวทานะครับ ทาปูนขาวไว้ ดีกว่าไม่ช่วยอะไรมันเลยนะครับ นี่ครับทุกคน ต้นใหญ่ๆมันก็ลวก ต้นใหญ่น่าจะไม่ตายไอ้พวกต้นเล็กๆเนี่ยโดนเผานะต้นใกล้ๆเนี่ย ใบนี้ไม่ต้องใบนี้ไม่เหลือแล้วเหี่ยวหมดแล้วครับ ลามไปนู่นครับ บริเวณตรงนี้มันเป็นพุ่มมันเป็นมรกนะครับ เราไม่ได้ถางไว้นะครับยางก็เสียหายไป 20 กว่าต้นนะครับ ทุกคนนี่ต้นนี้กำลังแทงยอดอ่อนโดนลวกหมดนะครับเมื่อวานนี้เอาไม่ทันจริงเอาไม่ทันเอาไม่ทันนี่ครับบริเวณนี้โดนหมดนะครับ20 กว่าต้น ตอนนี้ไฟมันเดินทางมันไหม้ไปอย่างนี้ครับ เดินทางไปถึงด้านนู้นครับด้านภูเขา ช่วงนี้ก็จะเกิดไฟไหม้ป่าบ่อยนะครับ ทั้งเกิดจากธรรมชาติและฝีมือมนุษย์นะครับ เราไม่ทราบว่าเกิดจากใครนะครับ ทุกคนเมื่อมาใกล้บริเวณสวนของเราก็สวนใครสวนมันนะต้องรับผิดชอบเอานะครับ เนี่ยต้นนั้นโดนลวกเมื่อวานนี้มาไม่ทันผมมาไม่ทันนะครับ มาดับได้โซนนู้นด้านนู้นยางใหญ่ที่กรีดนะครับ ดับทันนะครับตอนนี้มันไปนี่ไปไกลแล้วนะครับ ก็ดับไม่ทันนะครับ ก็ได้ทำการช่วยเหลือด้วยการทาปูนขาวนะครับ ปูนขาวทาหวังว่ามันจะแตกยอดออกมาใหม่นะครับหวังว่าจะแตกยอดออกมาใหม่นะครับ ยาง2 ปีนะครับ ชุดนี้เป็นยาง2 ปีนะครับ นี่นะครับปลูกยางติดไหล่เขาก็จะ เจอกับไฟป่าทุกปี ปีที่แล้วนี่ก็มานะครับ ไฟป่าเราดับทันนะครับ เราดับเฉียง ก็คือแกวดเขาเรียกว่า เอาใบไม้ปัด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  เศษใบไม้ออกให้มันโล่งนะครับ ไม่ให้ไฟมันมาถึงนะครับ ปีที่แล้ว ปีนี้พอดีมันติดธุระนะครับ ไปขุดมันพอดีมันไม่ได้อยู่สวนนะครับ ก็เลย เรียบร้อยนะครับ20กว่าต้นครับ ก็ประมาณนี้ หลักการเบื้องต้นนะครับ รอฝนมาเติม ช่วง สิ้นเดือนแล้วก็ ทาปูนขาวนะทาปูนขาว เพื่อลดความร้อน จากต้นนะครับ ก็ช่วยได้เท่านี้นะครับ ที่เหลือก็รอธรรมชาติรอฝนมาโปรยนะครับ เพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ บางต้นต้นเล็กๆก็อาจจะตายนะครับ เดี๋ยวเราปลูกซ่อมนะครับ ปีหน้าเราต้องป้องกันให้ดีกว่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวนท่านไหนติด กับภูเขานะครับ ให้ ดูแลรักษาให้ดีครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ